คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันหมุนเร็วจนตามแทบไม่ทัน เหมือนเมื่อวานยังเป็นเด็ก วันนี้กลับต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น เมื่อก่อนฉันเอาแต่ใจตัวเอง อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่ค่อยฟังใคร โดยเฉพาะแม่ เราทะเลาะกันบ่อยมาก เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ฉันคิดว่าแม่ไม่เข้าใจฉัน ไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไร จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจหนีออกจากบ้าน ฉันไปอยู่กับเพื่อน ใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่ความอิสระนั้นมันกลับว่างเปล่า ฉันเริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงอาหารฝีมือแม่ คิดถึงเรื่องไร้สาระที่เคยทะเลาะกัน แล้วฉันก็คิดถึงยาย ยายเป็นคนที่เลี้ยงแม่มาตั้งแต่เด็ก และตอนนั้นยายก็เลี้ยงดูฉันด้วย ยายใจดีอบอุ่น และไม่เคยตัดสินฉันเลย ยายมักจะกอดฉันแน่น ๆ เวลาที่ฉันร้องไห้ ยายบอกว่าทุกอย่างจะผ่านไป ฉันตัดสินใจกลับไปหายายที่บ้านต่างจังหวัด ภาพที่ฉันเห็นคือ ยายกำลังนั่งถักผ้าพันคออยู่หน้าบ้าน แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาที่ใบหน้าเหี่ยวย่นของยาย แต่รอยยิ้มของยายยังคงสดใสเหมือนเดิม ยายกอดฉันแน่นเหมือนเมื่อก่อน กอดที่อบอุ่นและคุ้นเคย กอดที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยเหมือนตอนเป็นเด็ก ยายไม่ได้ถามอะไรมากมาย ยายแค่บอกว่ากลับมาแล้วก็ดีแล้ว ฉันอยู่ที่บ้านยายหลายวัน ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้ฟังเรื่องเล่าเก่าๆ ได้ช่วยยายทำงานบ้าน และที่สำคัญที่สุดคือ ฉันได้ใช้เวลากับยายอย่างเต็มที่ วันหนึ่ง ฉันถามยายว่า ยายไม่โกรธเหรอที่หนูหนีออกจากบ้าน ยายยิ้มแล้วตอบว่า ยายไม่โกรธหรอก ยายเข้าใจว่าหนูแค่อยากลองใช้ชีวิต แต่ยายรู้ว่าสุดท้ายหนูก็จะกลับมา เพราะบ้านคือที่ที่หัวใจของหนูอยู่ ตอนนั้นเองที่ฉันเข้าใจทุกอย่าง ฉันเข้าใจว่าแม่รักฉันมากแค่ไหน และยายก็รักเราทั้งคู่มากแค่ไหน อ้อมกอดของยายไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อ้อมกอดนั้นก็ยังคงอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักเสมอ ยายเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แม่เด็กๆ ก็เป็นแบบฉันนี่แหละ ดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง แต่ยายก็ไม่เคยทิ้งแม่ ยายคอยประคับประคองและให้กำลังใจแม่เสมอ จนแม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งและดีอย่างทุกวันนี้ คนเราทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่หลงทาง แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ละทิ้งความรักและความเมตตา ยายบอก หลังจากกลับจากบ้านยาย ฉันก็กลับไปขอโทษแม่ เราคุยกันเปิดอก และฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก ฉันเริ่มฟังแม่มากขึ้น เข้าใจแม่มากขึ้น และรักแม่มากขึ้นกว่าเดิม อ้อมกอดของยายที่เคยเลี้ยงแม่ และตอนนี้ก็กอดหลานแบบเดียวกัน มันคือสายใยแห่งความรักที่เชื่อมโยงเราทุกคนไว้ด้วยกัน มันสอนให้ฉันรู้ว่า ความรัก ความเข้าใจและการให้อภัย คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เรื่องเล่านี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองข้าม อาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา จงอย่ารอให้สายเกินไป ที่จะกลับไปดูแลคนที่เรารัก และจงอย่าลืมว่าอ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุดอาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไปนะครับ